มาพี่น้องครับ ขนมจีนนะครับขนมจีนน้ำยากะทิร้านของฝากจอนนี่นะครับจอนนี่แซ่บนะครับที่อำเภอพิบูลมังสาหารลุง มามามาพี่น้องมา มาลุยความแซ่บกับจ่ากวง ฉากหลังนะครับเป็น จุดอย่างของของฝากนะครับทางด้านพุ่นก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวฝั่งนี้เป็นพวกลาบก้อยซอยขมซอยเกี๊ยวซอยจุมามามาพี่น้อง อือหือ ส่วนน้ำยากะทิ บ่ผ่าครับ นี่ อื้อหือ สูตรน้ำยากะทิบ่พลาดพี่น้องครับ นัวกลมกล่อมเอา ไปเบิดเลย มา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 ลุย โอ้ <laughs> อืม เรียบร้อยครับพี่น้องครับสองจานครับขนมจีนนะครับพอดีจากกวางผ่านมาทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับก็เลยแวะนะครับกินข้าวกินน้ำนะครับก่อนที่เดินทางกลับยโสธรนะพี่น้องเนาะแซ่บๆนะครับฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ